สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเย็นของวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ออกมายืดเส้นยืดสายครับหลังจากเงียบเหงาไปหลายมื้อครับ ลมหนาวลงฤดูครับผม พิกัดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ ครับลมดีครับมื้อนี้ครับ ถือโอกาสออกมายืดเส้นยืดสายครับ สำหรับวาล์วตัวนี้ก็เป็นวาล์วขนาด สองเมตรห้าสิบเซนครับ สองเมตรครึ่งครับ จับคู่สนูใบหวายขนาด สิบแปดมิลครับ ขั้นร้อยเจ็ดสิบ วันนี้ทดสอบปล่อยถอดหางมั้งครับ กับลมแห้งๆบ่รู้จะเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอาการมาเบิ่ง ส่งการขึ้นเลยครับผม นี่ให้น้อง ชายมาปล่อยซอยครับผม ด้านหลังครับผม เดี๋ยวจะได้มา หยิบตั้งกล้องไว้ก่อนครับ เรียนเองครับผม ผม
เรียนบ่ทัน
ไทยแห่งครับผม ลมแห้งครับผม แต่อาการวาวก็ยังรักษาอาการใดครับ ครับร้อยสี่ความสูงประมาณ หกสิบเมตรครับผม ลมค่อนข้างแห้งครับ
ตอนแรกผมนึกว่าสิขึ้นอยู่หั่น พวกผมแล่นไปอยู่หม้องหั้น ก็เลยไปหั้นแล้วแล่นไปนี่
ครับลมดีครับผม
ตรงทิศได้
ตรงทิศครับ